นี่คือหนึ่งวันก่อนที่นกกี้จะไปผ่าตัดนะคะ ตอนเช้านกกี้ก็ลุกขึ้นมาต้ม ข้าวต้มต้มโจ๊กนะคะ แล้วนกกี้ก็แบ่งไว้เป็นถุงๆเป็นเสิร์ฟๆเข้าช่องแข็งเอาไว้นะคะ หลังจากเตรียมอะไรเสร็จช่วงเที่ยงๆบ่ายๆนกกี้ก็เริ่มออกเดินทางนะคะ จัดกระเป๋าไปที่โรงแรมค่ะ โรงแรมก็สะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้โรงพยาบาลด้วย มีห้องครัวเรียบร้อยเลยค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้เป็นหนึ่งวัน ก่อนที่จะผ่าตัดของนกกี้นะคะ ด้วยความที่บ้านกับโรงพยาบาลเนี่ยห่างกันเกือบสองชั่วโมง นกกี้ก็เลยเลือกที่จะมานอนที่โรงแรมนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกับ โรงพยาบาลนะคะ ห่างกันประมาณห้านาทีเอง เอ่อ ก็มานอนหนึ่งคืน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเก้าโมงเช้านกกี้ต้องไปถึงโรงพยาบาลแล้วก็เอ่อ register ทั้งหมดวันนี้นกกี้ก็สระผมทำความสะอาดร่างกายให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะได้สระผมอีกทีเมื่อเมื่อไหร่วันนี้ก็สระผมให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ เตรียมของพวกเอนชัวของนิ่มๆมาทานนะคะ แต่ว่าหลังเที่ยงคืนเนี่ยห้ามทานอะไรเลย ห้ามทานอะไรแล้วนกกี้ว่าวันนี้ทั้งวันวันนี้นกกี้ก็พยายามจะ ทานเอนชัวก็สามขวดเลยวันนี้ทานเอนชัวสามขวดเลย แล้วก็พยายามทานข้าวอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อนกกี้จะที่คร่าวๆไว้นะคะนกกี้ต้องผ่าตัดใหญ่ผ่าตัดหน้าท้องใช่ไหม ก็หมอบอกว่าไม่น่าจะเกินสามวันก็อยู่โรงพยาบาลประมาณสองคืนหรือถ้าร่างกายเราฟื้นตัวเร็วอาจจะแค่คืนเดียวก็กลับแล้วนกกี้ก็ยังบอกไม่ได้แต่หลังจากออกจากโรงพยาบาลนะคะนกกี้ก็จะนอนที่โรงแรมอีกสองคืนค่ะ ที่ตั้งใจเอาไว้นะว่าจะนอนโรงแรมอีกสองคืนเพื่อจะดูว่าเออ แผลผ่าตัดมีการปริไหมหรือมีอาการผลข้างเคียงที่ต้องใช้ยาสลบหรือเปล่าเพราะนกกี้ไม่ได้บล็อกหลังนะคะนกกี้ใช้แบบดมยาสลบเอา ก็ เนื่องจากโรงพยาบาลกับกับบ้านเนี่ยหมอผ่าตัดของเราเนี่ยอยู่ไกลกับกับกับเรากับนกกี้เนี่ยนกกี้ก็เลยรู้สึกว่าเออเดี๋ยวนอนนอนที่โรงแรมต่ออีกสักคืนหรือสองคืนดูอาการดูแผลว่ามีการแพ้ยาสลบหรือมีมีมี มีอาการอะไรผิดปกติหรือเปล่านกกี้จะได้ไม่ต้องมาไกลนะคะ และอย่างนึงก็ขับรถไม่ได้ เดี๋ยวตอนขากลับเนี่ย ก็นัดกับเพื่อนไว้ว่า เดี๋ยวให้เพื่อนมาช่วยขับรถกลับให้นะคะ เพราะว่าตามกฎหมายของที่นี่ คือถ้าเราดมยาสลบแล้วผ่าตัดใหญ่แบบนี้ เราจะไม่อนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลจนกว่าจะมีคนมารับนะคะ เพราะเขาจะไม่ให้เราขับรถหลังจากผ่าตัดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ด้วยแผลผ่าตัดขนาดนี้เนี่ย ขับรถไม่ได้หนึ่ง หนึ่งเดือนเลยมั้งคะ สี่อาทิตย์นะคะ แต่ว่าตามกฎหมายเขาคือไม่ให้ขับรถภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้เป็น เป็นข้อกฎหมายเลย แล้วก็ไม่สามารถออกไปได้เอง ไม่สามารถเรียกเป็นแบบแท็กซี่มารับนะคะ คือต้องมีคนมาเซ็นให้เราออกจากโรงพยาบาล ไม่เกี่ยวกับเซ็นรับผิดชอบค่าใช้จ่ายนะคะ คือเซ็นว่าคนคนนี้จะอยู่กับเราภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เผื่อเกิดอะไรฉุกเฉินขึ้น จะได้มีคนดูแลเรา เพราะเราใช้แบบดมยาสยาสลบมานะคะ ยังไงเดี๋ยวกี้มาก็จะพยายามอัปเดต แต่ก็ไม่รู้ว่าหลังจาก <coughs> ผ่าตัดเนี่ย ก็จะไม่รู้ว่าจะสลึมสลือหรือจะได้ถ่ายตัวเองหรือเปล่านะ ยังไงจะพยายามเก็บ เอ่อ ข้อมูลให้มากที่สุด แล้วก็พยายามจะเก็บโมเมนต์การผ่าตัดใหญ่ครั้งแรกในชีวิตของตัวเองเอาไว้ด้วย ไว้เก็บไปดูแล้วก็เก็บเอาไว้เหมือนเป็นการบอกเล่าสู่เพื่อนๆ เผื่อใครอยู่เมืองนอก แล้วก็อยู่ตัวคนเดียว ก็อาจจะแบบเป็นกำลังใจให้กันและกันได้นะคะ
แล้วนี่ก็ถึงวันผ่าตัดแล้วนะคะ นกกี้ก็มาถึงโรงพยาบาลก่อนเวลานัดประมาณ เอ่อ สิบห้า นาทีนะคะ นกกี้ก็นั่งวีลแชร์ตัวเองมาค่ะ หมายถึงก็นั่งรถของโรงแรมนะคะ แล้วก็เอาวีลแชร์ เอ่อ ตัวเองมานะคะ นี่นะคะ แล้วก็พอมาถึงปุ๊บ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลอะเข็นนกกี้เข้ามาเพื่อมา regis นะคะ นี่นะคะ เขาก็จะทำประวัติดูเวลานัดของเราว่าวันนี้เรานัดทำอะไรบ้างนะคะ เขาก็จะขอตรวจ เอ่อ บัตร ไอ ดี ของเรา แล้วเขาก็ให้นกกี้อะไปที่เคาน์เตอร์นี้นะคะ เพื่อที่จะทำสติกเกอร์ ทำบาร์โค้ด เวลาเนี่ยพอมีบาร์โค้ดแล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะเวลาเขาจะดูประวัติปุ๊บ เขาก็จะมีตัวสแกนปุ๊บ ประวัตินกกี้ก็จะขึ้นมาเวลาไปตามจุดต่างๆของโรงพยาบาลเขาก็จะรู้ว่าเรามาทำไม ตอนนี้นกกี้ต้องขึ้นไปที่ชั้นสองนะคะ เพื่อไปรอผ่าตัดค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ด้วยความที่ เอ่อ เป็นการระบาดของโรคโควิด ก็ต้องมาคนเดียว นี่ก็จะเป็นห้องที่เขาให้นกกี้มารอ เพื่อจะเข้าผ่าตัดนะคะ นกกี้ต้องมาเปลี่ยนเสื้อผ้า ก็คือต้องใส่ชุด เอ่อ ของโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็เตรียมตัวผ่าตัดค่ะ นี่ก็ พร้อมไม่พร้อม ไม่พร้อมหรอกค่ะ แต่ก็ต้องพร้อมค่ะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องมา ตรวจแล้วก็มาใส่สายน้ำเกลืออะไรให้เรียบร้อยนะคะ นกกี้ต้องให้เลือดค่ะ เพราะว่าเกล็ดเลือดต่ำ ต้องให้เลือดระหว่างผ่าตัดด้วยนะคะ สู้ๆค่ะ ก็ตื่นเต้นในทุกๆวินาที
มีเพื่อนๆถามมา หลายคนนะคะว่าอยู่ที่นี่ไม่มีเพื่อนเลยเหรอสักคนเลยเหรอที่จะมาดูแล ที่จะมาแบบว่ามานอนเฝ้านกกี้ต้องบอกก่อนว่ามีเพื่อนค่ะก็คือมีเพื่อน อ่าบางคนก็มีครอบครัวบางคนก็ต้องทำงานเนาะแล้วที่สำคัญเลยที่ให้เขามาไม่ได้เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเอ่อการระบาดของโควิดนะคะ ทางโรงพยาบาลไม่ให้ ใครเข้ามาเลยนอกจากคนไข้ค่ะ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นี่แหละค่ะ ก็คือ ตอนมาก็มาเองแต่เดี๋ยวขากลับต้องมีเพื่อนมาเซ็นให้นะคะ เพื่อนจะต้องมาเซ็นให้ เพื่อที่จะรับกลับไปตามกฎหมายเขาก็คือจะต้องอยู่กับเรา อย่างต่ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เซ็น เซ็นให้ ให้นกกี้ออกไป เพราะว่า เอ่อ หลังจากออกจากโรงพยาบาลเนี่ย หมอเขาต้องมั่นใจว่าเรามีคนดูแลอะค่ะ ก็ เพิ่งจะฟื้นได้นะคะ นอนหลับไปน่าจะเกือบ หก ชั่วโมง เจ็ด ชั่วโมงอะนะคะ หลังจากได้ยาสลบ แล้วตอนนี้ยังไม่ปวดหรอก หมอบอกว่าอีกสักพักหนึ่งจะปวดมากละ พอยามัน มัน มัน เริ่มหมด ฤทธิ์นะนะคะ เดี๋ยวก็จะพยายาม อัปเดตนะคะ อยากจะเก็บ ไว้เป็นความทรงจำในการผ่าตัดด้วย แล้วก็ อะไรที่สามารถเป็นข้อมูลบอกต่อได้ก็อยากจะบอกต่อนะคะ ที่เท่าที่รู้นะคะ ก็ เจาะสามจุดนะคะ ผ่าเปิดหน้าท้อง สามจุด เพราะว่ามันใหญ่มาก ใหญ่กว่าที่ที่ที่คิดเอาไว้นะคะ แต่นกกี้ก็ยังไม่รู้ข้อมูลอะไรมาก เพราะว่าตอนที่หมอมาบอกอีกทีนึงเนี่ย เริ่มจะลมยาสลบแล้ว ก็เริ่มจะเบลอๆนะคะ แต่นกกี้ก็เซ็นอนุญาตให้เขาตั้งแต่แรกแล้วว่าให้ผ่าตัดออกเลย แล้วก็ขูดเอ่อมดลูกเลยนะคะ เท่าที่คิดเอาไว้ก็คือจะต้องนอนโรงพยาบาลอยู่สองคืนนะคะ ก็แล้วแต่สภาพร่างกายด้วย ตอนผ่าตัดเนี่ยนกกี้ให้น้ำอ่ะให้เลือดด้วยนะคะ เพราะว่า เลือดออกเยอะมาก แล้วก็ก่อนที่จะผ่าตัดเนี่ยเกล็ดเลือดอะต่ำมาก นกกี้เลยต้องให้เลือดด้วย แล้วก็ คิดไม่ออก
พอย้ายห้องมาอยู่ตรงห้องนี้นะคะ เขาก็จะใส่ ป้ายให้นะคะว่านกกี้แพ้ถั่วนกกี้มีเปอร์เซ็นต์ของการล้มสูงมาก อะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงนกกี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อน แล้วนกกี้จะมาอัปเดต เพิ่มขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณกำลังใจจากทุกๆคนจริงๆค่ะ บ๊ายบาย